สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ะ
่ะ
เจนิด
สวัสดีจ้า
มาเจอกันอีกแล้ว
พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง
มื้อนี้มีของผู้ใดนำมาฝากเนี่ย มีแนวทางไผ
วันนี้ สิมาเว้าเรื่องสาวชุดแดงสู่ฟังพี่น้อง
เออ
แนวทางน้องแพนพารวย
แสดงว่าเฮากะ
สาวชุดแดง100 ล้านวิวจ้ะ
เฮาสารแหน่ของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
บ่ดีบ่ได้สารแหน่ดี
บ่สารแหน่แม่นบ่
เฮาเป็น FC เพิ่น
โอ้ตี
เฮามักเพิ่น
ติดตาม
จ้า
เฮาติดตามน้องแพนมาตั้งแต่
เฮาไปนำกันเฮาติดตามกันตลอด
แม่นจ้ะ จนว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน พี่น้องแท้ๆยังบ่สนิทคักทอน้องแพนสาวชุดแดงพี่น้องไปไสมาไสนำกัน
อ่า อืม
นอนหนาเมมนอนคางกองฟ้อนกับนอนมาหมดแล้วพี่น้องกับน้องแพนนี่
จ้า
พาไปกันไปบวงสรวงน้ำผู้ขอบผู้เขานอนตีนป่าตีนเขาในถ้ำไปมาหมด
อืม
ไปนครพนมกับไปหมดสมองว่ายังไงกับสาวชุดแดงนี่พี่น้อง บัดนี้ สิเอาแนวทางของสาวชุดแดงมาฝากจ้ะ มีผู้ใดอยากฟังแนวทางสาวชุดแดงบ่ดิ
ฟังค่ะฟังอุ้ยอุตส่าห์มาฝากเนาะเสื้อสีพ่อกัน
สมัย ตะกี้เนาะ สมัยตะกี้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
น้องแพนสาวชุดแดงนี่ นางก็ดังคักเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ตำนานน่ะก็สาวชุดแดง100 ล้านวิวจ้ะ ตั้งแต่สมัยกูดแฮจ้ะน้องแพนน่ะถือ2 ล้าน อันนี้เว้าไม่คือไม่เนาะพี่น้องประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
ครับ
จ้ะจนว่าได้เอาปูตาทิพย์ปูกุดแฮเนาะเอาไปไว้วัดบุรพารามคันผู้ใดติดตามน้องแพนนี่ก็จะรู้ประวัติในส่วนนี้จ้ะ
อืม
น้องแพนน่ะงวดนั้นน่ะถือ2 ล้านอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ฮู้จักกันกับเรา
2 ล้าน จ้า
จ้ะถือ2 ล้านนางก็ไปส่ง
อืม
นางก็ไปส่งอยู่หั่นละอยู่หน้าปูสมัยตะกี้นี่ นางยังเก็บอาการบ่ได้แบบนี้เนาะพี่น้องคันผู้ใดติดตามคลิปน้องแพนส่งมาปุ๊บผมสิปึ๊กซึกลง
อืม
เฮากะฮู้จักกันมาตั้งแต่สภาพตะพุ่นละจ้ะ
จ้า
บัดนี้ถือ2 ล้าน เจก็เลยว่า อยากได้แม่บายศรีก็สิฮู้จักกันน่ะนะมีผู้ใดเฮ็ดให้ได้บ่ว่าซั่น
จ้า
ระยะเวลาแค่1 วัน 1 คืน อยากได้บายศรีเก้าสั้นคืออยากได้โต๊ะบวงสรวงน่ะครบโต๊ะ
ค่ะ
คือไปสั่งคนเฮ็ดให้แล้วล่ะคือเขาเฮ็ดให้บ่ถือใจเอาปานนี้พอดีฟุกเนาะพี่น้องเว้าว่าฟุกก็ได้ นิดกะเฮ็ดงานอยู่ในวัดบุรพารามเพราะว่าแม่นี่น่ะแม่นี่จ้างไปเฮ็ดบายศรีก็เข้าไป ตอนนั้นแม่นี่โทรเอิ้นไปก็เลยไปอยู่กับยายนี่นั่นล่ะ นะพักกันนั่งโซเลกันกับยายบานพร้อมนั่นละจ้ะ
อืม
ยายบานกับยูฮันน้องแพนก็เข้ามากับทีมงานเพิ่นเนาะก็ไปไทยเมืองเลยรถกับ3-4คันพอตอนนั้นเพิ่นถือเลขเนาะจ้ะเขาเจ้าก็ว่าง่ายว่าเขาเจ้าก็มาเหมือนบ้านเพิ่นเด้
ครับ
จ้ะเขาเจ้าก็มาเหมือนบ้านเพื่อที่สิมาแก้บุญปู่หั่นเนาะ ก็มีพวกไอ้ของมาถวาย ไอ้ชุดกองเหย้าก็มาจ้ะตอนนั้น
ครับ
ตอนที่ถือ2 ล้านน่ะ มาหมดบ้านมาหมดจังหวัดเลยนั่นแหละจ้ะพี่น้องคันแม่นไผติดตามคลิปสมัยตะกี้คือคนเต็มวัดบูรพารามอีหลีตอนแห่ตอนนั้น
ครับ
นิดก็ได้มีโอกาสไปเฮ็ดโต๊ะบวงสรวงให้เพิ่นจ้ะให้น้องแพนเฮาให้สาวชุดแดง ไปเฮ็ด บันมือนั่นคนก็หลายคักพี่น้อง ตะวาน งานนิดบันหลายเนาะช่วงนั้น
ครับ
ก็อยู่เสร็จก็ได้ไปเฮ็ดงานให้บายศรีให้วัดไอ้จูมสีต่อจ้ะ ไปกับน้องแพนนี่ไปคักพี่น้อง
อืม
แล้ว เลขกับเขาตลอดเนาะ
ครับ
เขามาตลอดจนว่ามาแตกช่วงหนึ่ง สาวชุดแดง100 ล้านวิวจ้ะ
ครับ
อันนี้ตอนนั้นเลขจะเข้า 605สาวชุดแดง100
ครับ
ล้านวิวจ้ะพี่น้อง ก็ติดตามกันมาตลอดไปไซมาไซกับไปน้ำกัน บอกยังไงว่าเลขเล่านี่เขาดูจนว่า ได้จ้างเฮาน่ะไปเฮ็ดงานบวงสรวงน่ะให้ประจำนั่นแหม
อืม
คือว่าไปวัดนี่เด้อนิด นิดก็ไปตั้งโต๊ะท่าจังหวัดกุนแฮงสิไปนี่เด้อนิดนิดก็ไปนอนเฮ็ด เลขกับเขาอีหลีก็ไปนอนเฮ็ดไปหันไปนี่ ไปทางไกลๆนี่ก็จะมีนครพนม หนองคายก็ไปจ้ะไปกับไอ้สาวชุดแดงนี่เมืองเลยก็ไปจ้ะ
ครับ
ไอ้เมืองเลยนี่หมองที่เลขเขาจังๆนี่จะเป็นวัดป่าภูฮวก จะเป็นถ้ำกับพากันไปนอนเฮ็ดอยู่หมองนาปากถ้ำนั่นนะจ้ะ
ครับ
ก็ตอนนั้นเขา19จังๆเลย ไอ้เพิ่นก็ถือหลายอยู่จ้ะ
ครับมาบาดนี้ งวดนี้ว่าจังไดบาดนี้เราประวัติสู่เพิ่นสู่ฟังแล้ว
งวดนี้เด้อพี่น้อง
อืมไปจังไดมาจังได
ไปมาอีกแล้วกับสาวชุดแดง
ครับผม
ไปมามือว่านนี่สดๆร้อนๆเลยจ้ะ
ครับ
มือว่านนี่เข้าไป ดอนปูตาบ้านทาซวงจ้ะอำเภอทุ่งฝน อัน น้องแพนเฮานี่ ยามาประทับพี่น้องจ้ะย่าแสงแก้วจ้ะพี่น้อง
ครับ
ยามา ยาบอกว่า คันสูถือแล้ว ให้สูมาฟ้อนให้กูเด้อว่าซั่นว่า
บาดนี้สิได้เบิ่งฟ้อน
แม่นของยานั่นเพิ่นบอกให้มาฟ้อนให้
ของยา ครับ
น้องแพนก็เลยว่า คันเขากะสิมาฟ้อนให้ว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ มีเม็ดเดียวได้พี่น้องบ่ได้มีหลายตัว จัดเอาไว้เด้อ น้องแพนสาวชุดแดง
เว้าสักก้อนตัวใด
79พี่น้อง
79
79
สองโต
มีเท่านั้น
เม็ดเดียว
จ้ะ มีเท่านั้นจะมี 79เม็ด
แข็ง
ปูเขามาประทับร่างน้องแพนเลย
เดียว ย่าจ้ะ
โอ้ย่า
ย่าแสงแก้ว
ยาแสงแก้ว
ย่าแสงแก้ว
จ้ะย่าแสงแก้วย่าบ่ขอหลาย
เขียนให้หือเพิ่นบอก
ครับ
เขียน
เพิ่นเขียนเลย
จ้ะตัวหนังสือเพิ่นนี่
อืม
ไอ้ย่าว่าคันสูถือแล้วสูมาฟ้อนมาล่ำให้กูเด้อกูมากมวน
โอ้ โอ
อื้ ม
กูอยู่นี่มานี่กูมากมวนว่าซั่นให้สูมาฟ้อนให้กูแน่เด้อว่าซั่น
อืม
ยาแสงแก้วนะ
จ้ะย่าแสงแก้วมาเขียนให้เม็ดเดียวจ้ะเมื่อวานนี่
ตัวใดก็จ้าเม็ดเดียว
79
79เม็ดเดียว
จ้ะ
ไหนขอดูหน่อย
79
อันนี้ 79
97 นั่น นี่แหละตัวหนังสือโบราณ
79 พี่น้องจ้ะ
ตัวหนังสือผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิเขียนพัสเป็น
ย่าแสงแก้ว
ตัวเลขไทยเนาะ
แม่
ประทับ
ตัวเลข
จ้าเป็นเลขไทย
ร่างน้องแพน
ตัวเลขไทย
ตัวหนังสืองามงามตัวหนังสืองาม
จ้า
อันตัวหนังสือ
ลายมือเล่าบ่นี่
อันตัวหนังสือเลขนั่นของย่าอันกีไล่ๆนั่นของนิด
บ่โอ้ยสุดยอดพี่น้องเม็ดเดียวเกตเก้า
อันนี้ลายมือย่าจ้ะ
เม็ดเดียวเกตเก้า
เม็ดเดียวน้องแพนพารวย
ครับ
มากระจัดคัดกระพานจ้า
จ้า
ย่าประทับร่างน้องแพนอยู่ใส่ก่อนสถานที่
ไอดอนปูตา บ้านท่าซวงอำเภอทุ่งฝนจ้ะ
ดอนปูตาบ้านท่าทรง
ปูใหญ่ จ้ะดอนปูตา บ้านท่าซวงอำเภอทุ่งฝนจ้ะพี่น้อง
ถ้าออกตัวนี้
ถ้าออกตัวนี้
พักกันไป
ฟ้อนให้เพิ่น
ฟ้อน
ฟ้อนให้เพิ่น
จ้ะ
ไปเปิดเพลงไปล่ำไปฟ้อนให้ย่าเบิ่งแน่เด้อย่ามักมวน
แม น แมนจ้ะยามากมวน
จ้าเพิ่นเลย
ตัวเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวจ้ะ
ก็ให้เขาแล้วเนาะย่าค่อยสิได้ไปอีก
แม่นจ้ะอันนี้เป็นยาละมักในเม็ดเดียว
ค่ะ
จ้ะแนวทางจากน้องแพนสาวชุดแดงจ้า
สาวสุดแดง100 ล้านวิว
จ้ะ
นะครับเราบ่เคยให้หลายตัวดอกถ้าเขาก็เข้าตรงๆเลยเขาจังๆเว้ย
คันได้นี่มันคันเล่า
ถ้าเขาก็คือเขาเลยของพี่แพน
ก็ซื้อเองพร้อม
ซื้อจ้ะ
มือหนักมือ
แมน
2 ล้าน2 ล้านก็เคยถือมาแล้ว
ใจปั๊บ
แมนจ้ะ
สำหรับตัวเรานะครับ
ค่ะ
ถือมาตลอดอีหลี
ส่งเองเฮ็ดเอง
ซื้อเอง
ซื้อเอง รวยเอง
จ้ะ
ปรุงเองกินเอง
นะครับ
จัดโตจัดหยังเราก็จะเฮ็ดเองหมดบ่ได้ยากไผเจ
นะคะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
เอาย้ำให้ไม่ต้องโชว์ตัวเลขก็ได้ท้ายคลิป
79พี่น้อง
ของใคร
น้องแพนพารวยจ้ะสาวชุดแดง
เนาะ สาวสุดแดง
79เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเจ้าของ100
จ้ะ
ล้านวิว
แม่จ้ะสาวชุดแดง100
นะครับ
ล้านวิวน้องแพน
2 ล้านก็เคยถือมาแล้ว
ถือคักอีหลีเนาะสะอ่อน
ครับ
เออเอาให้มันขอบคุณ
มันจ้า
เอาย้ำย้ำย้ำ
79พี่น้อง
ตัวเดียวโดด
แม่จ้ะคันถือละสิไปฟ้อนให้เพิ่น
ฟอดน้ำกันเมดนี่ละ
แม่นรอติดตามเลยพี่น้อง
จ้า
เดี๋ยวสิไปฟ้อนงามๆให้เบิ่ง
โอเคขอบคุณครับผ
จ้า
ขอบคุณเจ
ม
ค่ะ
นิดค่ะที่นำแนวทาง